สวัสดีครับ วันนี้อูอูจะมาฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาไทยนะครับ มารยาท ความหมายของคำว่ามารยาทคือ กิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะ ล้มคะมำ ความหมายของคำว่าล้มคะมำคือ ล้มพุ่งถลาไปเพราะสะดุด วิธีการ ความหมายของคำว่า วิธีการคือ วิธีปฏิบัติการเป็นขั้นตอน วินัย ความหมายของคำว่า วินัย คือ ระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ ข้อปฏิบัติ สมาชิก ความหมายของคำว่า สมาชิก คือ ผู้มีสิทธิ์และผู้มีส่วนร่วมในกลุ่มเดียวกัน สรุป ความหมายของคำว่า สรุป คือ ย่อเอาเฉพาะใจความสำคัญของเรื่องเป็นประเด็นประเด็นไป สามัคคี ความหมายของคำว่า สามัคคี คือ ความพร้อมเพรียง สายลับ ความหมายของคำว่า สายลับ คือ ผู้เข้าไปสืบความลับ สำเร็จ ความหมายของคำว่าสำเร็จ คือ เสร็จถึงบรรลุ สู้ยิบตา ความหมายของคำว่า สู้ยิบตา คือ สู้จนถึงที่สุด สู้ไม่ถอย เพื่อนๆอย่าลืมอ่านคำศัพท์กันนะครับ สวัสดีครับ